เข้ามาใกล้ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ วันนี้คู่ป่วนซ่าจะพามาเที่ยวที่สวนน้ำ ตามกันเข้ามาเร็ว
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตาม
ดีครับ เดี๋ยว เด็กห้าสิบบาท คนละห้าสิบบาทผู้ใหญ่คนละร้อย อืม อ่าทั้งหมด สองร้อยบาทพ่อเข้าฟรี
อ๋อฟรีเฉพาะพ่อเด็ก
ครับ
อันอันนี้ก็เก็บเหรอคะเล็กๆเนี่ย
ครับคนละห้าสิบบาท
สองร้อยบาทครับ
ก็เหลือเหลือกันไป <laughs> มีครับ
มีคนเข้ามาไหม มีอยู่เนาะ
มีอยู่ครับ ปิดห้าโมงครับห้าโมงครึ่ง ครับเชิญเลยครับ ถ้าชุดห่วงยางจะอยู่ฝั่งนี้นะครับถ้ามี
ครับ ชุดเอามาอยู่ครับ
ครับผม
แม่แม่ลูกสาวแม่
ต้องใส่ห่วงยาง
แม่ลูกสาวว่า
ดูนะครับ มีอะไรบ้างครับนี่
เอามาดูเร็วอันนี้คือ หุ่นยนต์อะไรเอ่ยบอกสิ
พี่ขิว
เฮ้ยอะไรตัวนี้ชื่ออะไร
วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ
บับเบิลบี
เจ วันนี้เรามาที่ไหน อันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรครับนี่
บับเบิลบีค่ะ
บาเบอร์บีอู้น่ากลัวอ๋อตุ๊บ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 
มีเนียนด้วย นี่อะไร
ตัวอะไร
อันนี้ตัวอะไรคะ
เขียว
ยักษ์เขียวเหรอ
ยักษ์เขียว
ปูน
ตัวใหญ่มากเลย เจกลัวไหมครับ
ไม่
เอา
มีไดโนเสาร์ยักษ์ด้วย ใจมันเมื่อยแล้ว
อันนี้ตัวอะไร
มันเมื่อยแล้ว มันยืนอ้าปากมันเมื่อยแล้ว
เจระวังนะพี่เจ มันอ้าปากแล้วมันจะกินนะพี่เจ ระวังนะ
มันเป็นมันเป็นปู
เขากลับแล้วนู่นน่ะ
ขยับไม่ได้หรอเป็นปูนอ่ะขยับไม่ได้
เร็วๆรีบไปเล่นเร็วมันจะหมดเวลาเร็ว
ดูนะครับ
ไม่น้ำก็หมดแล้ว หมดฤทธิ์แล้ว ไม่มันก็หมดฤทธิ์แล้ว ตอนนี้มีที่เช่าของ
ฮะ นั่นแล้วนะ
แต่ไม่เอาห่วงยาง ด้วย
ว่ามันพูดแบบบางยอมก่อน
น้ำทำไมเป็นสีนี้
แต่ว่ามันจะพูด
ทำไมเป็นสีนี้น้ำอ่ะ
ทำมันสูง
เก๋
แผลเข้าไป
สไลเดอร์มันเล่นได้ไหมนี่พี่เจ เล่นได้ไหม
มันเล่น ไม่ได้หรอกเพราะมันร้อนอ่ะ ก็เลยเล่นไม่ได้ว่าเป็นร้อนร้อนมาก
ดูสิ มีอะไรบ้างนี่ น้ำทำไมเป็นสีนี้
เที่ยวเหรอ
อะไรครับ วันนี้คนน้อย
ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหนปะ นี่เหรอ เอามาเอามากระเป๋าอ่ะ
หนีขึ้นไปแล้ว ไปแล้วนะครับ มาทำไมมาทำไมอีก
ขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไม่ต้องกลับมา ขึ้นไปขึ้นไปนู่นขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวพาน้องขึ้นไป พาน้องขึ้นไปเลย
ลงมาดิ
เลย
ทำไมไม่ใส่แว่นตา
ไปเร็ว ใส่เลย
ฮะ
ไปเลยขึ้นไปเลย ไปเลยขึ้นไปเลยแล้วก็มาลงสไลเดอร์ไป
น้ำน้ำมัน
อ่ะขึ้นไปเลย นี่เลยครับฝนซ่า พี่เจ เห็นไหม ป้าขึ้นไปเลย ขึ้นไปข้างบนเลย
ไม่กล้า
ฮะ
ไม่กล้า
ขึ้นไปไหม
ไม่
ขึ้นไหม มาเร็วไปไป ไปสะพานขึ้นไป ไปไหม
กลัวไม่กล้าไป ฉันไม่กล้าไป
ไปเร็วพาขึ้นไปเร็ว
ไม่กล้าไป บอกไม่ได้ยินแต่มันไม่กล้าไปกล้าปัดเลย
อะไรนะ
ไม่กล้าป่าเลยถึงเข้าคอเลยอ่ะ ยังว่าเขายังดูหน้าเลย
ไปยังไง สัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้คู่ป่วนเราอยู่ที่ไหน อันนี้คู่ป่วนเราอยู่ที่ไหน
ฟ้าไม่ไปเล่นด้วยเหรอ ฟ้าไม่เล่นเหรอฮะ
ไปแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้คู่ป่วนซ่าอยู่ที่สวนน้ำชุมแพครับ
ตอนนี้คู่กวนซ่ากำลังเดินสายตูดขึ้นไปบนกล้องแล้วครับ
เป็นยังไงครับ
นี่ก็คือวานเกยตื้นนะครับ
วันนี้
วานเกยตื้นจะลงไปให้ชม
มาป้าจะพา เจเคอร์ขึ้นไปบนสไลเดอร์สูงครับรอดูนะครับท่านผู้ชมว่าเจเคอร์จะร้องไห้หรือเปล่า
วันนี้ป้าป้าจะพาคู่กวนซ่าขึ้นไปบนสไลเดอร์
เจเคอร์จะร้องไห้หรือเปล่า
ตอนนี้ที่ตอนนี้รู้หน้าไงเห็นยัง
ขึ้นบันไดไปแล้วครับท่านผู้ชม
ห้ามดูข้างล่างเพราะว่ามันเป็นบันไดเหล็ก
ห้ามพลาดครับ
มันจะมีอันที่หักหักอยู่ต้องข้าม
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด ช็อตเด็ดช็อตเด็ด เจเคอร์จะผ่านด่านทดสอบหรือเปล่า
ลงสีอะไรครับคุณนายนั้น
ลงสีเหลืองแน่นอน เริ่ม
อย่างที่ว่า
เริ่มกลัวแล้วครับ
เริ่มกลัวแล้วครับ คู่กวนซ่าครับ คนที่ไม่กลัวคือผู้ใหญ่นะครับป๊าป๊านะครับ
อุ้มละ
ว่าแล้ว
เริ่มให้อุ้มละ
ตอนนี้ที่รู้อยู่มันพูดอะไรกูเพิ่มพูดว่าเพื่อกลัว หนึ่ง
อย่าไปอย่าไปรอตรงนี้รอดูรอดูคิวปิก ขี่ล้างขี่ล้างขี่ล้าง อย่าเห็นอย่าเห็น
อีกนิดเดียว
กลัวไหมกลัวไหม
ฮะกลัวนะ
กลัวไหม
กลัวไหม
กลัว
มา
สูงไหมคิวปิกสูงไหม
สูงโคตรเจ็บเท้าเลยอะ
เจ็บเท้าทำไม
ไปเอาขากั้นไหมเรา
เอาขากั้น
ไม่เป็นอะไร เจ็บเฉยๆไม่เป็น
เดี๋ยวไปเอาขากั้นนะ
รอน้ำก่อน
ไม่เอาดับไม่ได้
เป็นนี่นะชิเบะ มันจะว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ถูกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วครับไปกินชาบู ไปกินไปกินเบอร์เลอร์ไหมกินชาบูไหม
<laughs> ทำไมไม่รอน้ำก่อน คิบิกลองทำท่าปลาดาวสิ ทำท่าปลาดาวสิ ทำเป็นไหม
ทำไม่เป็น
ทำไม่ได้เหรอตรงนี้น่ะ
มันมันไม่ใช่น้ำลึกนะ
เอาทำน้ำตื้นก็ได้ ลืมหมดแล้ว
มันมีใครจัง
จับขาพ่อน่ะ จับขาพ่อน่ะไป
ไม่ใช่
เอา เอาไม่ลอย เอา เอาไม่ลอย เอา
พี่บิกเร็วกว่าปลา
อ่ะลงไปเลยนะ หนึ่ง หนึ่ง สองครับ
เล่นอะไรครับผม เล่นอะไรอยู่ครับ เล่นอะไรอยู่คนเดียวครับผม สนุกไหมครับ?